I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.
ครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับผมช่องเขยเชียงคำพาเพลินนะครับ วันนี้จะปามาพอ กุ้งตัวใหญ่ เต่าแขนเลยครับผม
อ่ะพูดเลย
ครับผม
บอกเห็นไอ้นั่นว่าไง
ต่อมาพอกุ้งตัวหลวง ตัวใหญ่ขนาดครับ
โทรถามแล้ว ฮะ
จะได้กะ รอชมครับผม
เข้าไปคนเดียวแหละ งั้นเดี๋ยวลงไปก่อนนะนะ
ครับอ้อได้กะละมังหนึ่ง
<laughs> กุ้งกี่ตัวเจ้า
กุ้งสี่ตัวครับ
หัวหน้าคนกิน
อ้าวไม่ลงก่อน
หัวหน้าคนกิน กินข้าวก็เมียงกันเนาะได้
อันเดี๋ยวจะไปเอาตังค์มาเลยฮะ บอกเข็ม ฮะ
มาเดี๋ยวเจ้ากินข้าวแต่กัน
ทำไมไปก็ได้ก็
อันนี้น้ำพริกไทย
เดี๋ยวลุงจะไปถามก่อน
หน้าเตาอันนี้เนี่ย
อันนี้ยังหนวดกุ้ง
อันนี้ขากุ้ง
กามกามกุ้ง นี่น้ำจิ้มนะสุดเด็ด
ใคร แมงดามาก นี่น้ำพริกป่า
นะ
พริกปลาดุกปิ้ง
หัวหน้าคือจานกิน
พริกขาปิ้ง
อ่ะ เราขนาดอ่ะ
ครับมาทั่วมาแตง
กล้วยหาว
เอ้าเดินหนังยาวขนาด
ดอกกินข้าวคนหลาย
ข้าวคนหลายครับล้ำ
อืม
นอกนั้น
อืม
หนังตั้งแขน
อ่ะ
หนาตักละ
อ๋อ อ่า
จิ้มน้ำจิ้มแต่กะ
หมึกจิ้มครับผมหมึกไข่มากเพชร
เผ็ดละ
เขากินกุ้งเขาว่าไง
ปีปิดคลิปเลยกะ
แบบขึ้นกระนั้นยาไปรวดหรือสาม
ครับผมจะได้กะ ขอตัว
อย่างตั้งแต่อย่างนั้นตายไปเถียงมันก็
ไปกินข้าวกันครับผม ฝากติดตามช่องเขยเชียงคำด้วยครับ สวัสดีครับ ข้าวเต็มปากเพชร
ที่ของที่อยู่ในห้องด้วย ตุ้มถึงก็แต่ละหนัง
กับข้าวเต็มโต๊ะ
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama.